หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะ พวกเรา Mix Fruit
Mix Fruit โอปเพชรค่ะ
มิเคล่าค่ะ
สกาวเดือนค่ะ
โรเชลค่ะ
ขนมจีบค่ะ
วันนี้นะเราก็อยู่ในบูธของชาดำโมชนะคะ
เย้ วันนี้เรามาขายเสื้อของพวกเรานะคะ ของพวกเรา Mix Fruit นะคะ ก็จะเขียนว่า
นี่ก็คือเสื้อตัวนี้เลย
everybody knows that he's bad news นะคะ แล้วก็มีเสื้อของใครอีกบ้างครับ
ใช่ค่ะ
เสื้อของ Buzz Because of You I Shine นะคะ ข้างหลังก็จะมีสกรีน 12 ด้วยนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือ
วง Dice นั่นเองนะคะผมก็น้องลูกเต๋านะคะแต่ว่าก็มีเสื้ออีกตัวหนึ่งก็คือ Time Capsule นะคะเผื่อใครอ่ะไม่ได้มาซื้อในวันนั้นที่มีคอนเสิร์ตอยู่นะคะก็สามารถ่มาซื้อได้ที่นี่เลยนะคะ
ใช
แล้วก็เสื้อตัวละ 590 บาทเอง
590 บาทเอง โอ้โหคุ้มกว่านี้ไม่มีละ
ใส่แล้วเป็นยังไง
แบบนี้
ใส่แล้วก็เต้นได้อย่างเงี้ย
ใส่แล้วมันสวยเลย ก็สามารถมาซื้อกันได้นะคะ แล้วก็มาเจอกับพวกเรากันได้นะคะ ที่บูธ C 30 C 35นะคะ ก็มาเจอกับพวกเราได้นะคะ พวกเราก็ รอขายให้ทุกคนอยู่นะคะ
ฝากผลงาน
ฮะฝากผลงาน อ่ะไป
ค่ะก็ฝากพวกเรา Mix Fruit ด้วยนะคะ เพลงใหม่เพิ่งออกนะคะ รับชมได้ที่ Tada Labels นะคะ So Good So Bad ค่ะ
เย
แล้วก็ติด้ตามพวกเราได้ <coughs> แล้วก็ติดตามพวกเราได้นะคะที่ mxfruit_ilylab ทุกแพลตฟอร์มเช่นกันค่ะ
ย่า
แล้วเจอกั
แล้วเจอกันค่ะ
น
มาซื้อกันเยอะๆนะคะ
สแมนตัน
เสื้อ เย้
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ